สวัสดีสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงบ่ายๆเย็นๆแบบนี้กันหน่อยนะครับโอ้โหเมื่อคืนครับฮาคิมซีเยคเนี่ยเล่นฟอร์มแย่มากๆนะครับฟอร์มออกทะเลไปเลยโดนทัวร์ลงเละเลยนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยไปแย่งริสเจมส์ครับยิงฟรีคิกอีกด้วยนะครับเป็นประเด็นไปเลยสำหรับฮาคิมซีเยคนะฮะ ในเกมเมื่อคืนนี้ครับฮาคิมซีเยคเนี่ยตัวรุกของเชลซีครับกลายเป็นเป้าที่ถูกโจมตีจากแฟนบอลทางโซเชียลมีเดียนะครับด้วยผลงานสุดขี้เหร่ครับในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อคืนนี้ที่แพ้กับดินาโมซาเกร็บครับศูนย์ประตูต่อหนึ่งแถมช่วงท้ายเกมครับเขายังไปแย่งรีซเจมส์ครับยิงฟรีคิกอีกด้วยนะฮะมาฟังกันหน่อยนะครับทางด้านของฮาคิมซีเยคครับออกลูกงอแงตั้งแต่ก่อนที่ตลาดจะปิดตัวลงด้วยนะครับเพราะว่าต้องการย้ายออกจากสแตมฟอร์ดบริดจ์เพื่อหาโอกาสลงสนามอย่างสม่ำเสมอ แต่ก็ไม่ได้ย้ายทีมไปไหนนะครับสุดท้ายก็ต้องทนอยู่กับสิงห์บลูเชลซีกันต่อไปนะครับสำหรับซีเยคแล้วในแมตช์เมื่อคืนครับที่สตาดิโอนมักซิเมียครับซีเยคเนี่ยโดนส่งเป็นตัวสำรองแทนที่ของเซซ่าอาร์ชปลิเกต้านะฮะในต้นครึ่งหลังโดยตอนนั้นครับเชลซีเนี่ยตามหลังซาเกร็บอยู่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับและหวังว่าจะช่วยพลิกสถานการณ์ครับแต่กลายเป็นว่าผลงานไม่เป็นชิ้นเป็นอันเลยนะฮะโอ้โหจนถูกชาวเน็ตเนี่ยนิยามว่าเฮ้อตัวสำรองที่เปลี่ยนลงมาทำผลงานได้แย่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรแล้วทีมเมทคนอื่นๆก็ไม่ได้ว่าจะดีกันสักเท่าไหร่ด้วยยังมีอีกนะครับความรุงรังของปีกวัย ยี่สิบเก้า ปีอย่างซีเยคเนี่ยแสดงออกมาอีกครั้งในนาทีที่ เก้าสิบบวกหก เชลซีได้ฟรีคิกประมาณ ยี่สิบห้า หลานะฮะตามสิทธิ์ต้องเป็นรีซเจมส์นะลองปั่นเพราะซัดจูบเสามาแล้วครั้งหนึ่ง แต่ถ้าว่าครับแข้งโมร็อกโกอย่างซีเยคเนี่ยออกมาพูดอะไรบางอย่างกับรีซเจมส์และเหมือนสร้างความไม่พอใจให้กับรีซเจมส์เป็นอย่างมากนะครับ แถมใกล้ๆกันนั้นครับก็มีเมสันเมาส์ครับก็จ้องจะมาลองปั่นอีกคนที่จริงสถานการณ์แบบนี้ครับกัปตันทีมอย่างจอร์จินโญ่เนี่ยควรต้องเข้ามาสะสางแต่ก็ไม่มีภาวะผู้นำที่แสดงออกมาเลยสำหรับจอร์จินโญ่นะครับแต่ว่าสุดท้ายครับกลายเป็นซีเยคเนี่ยปั่นด้วยเท้าซ้ายครับปรากฏว่าแย่กว่าเดิมนะฮะปั่นไปติดกำแพงครับแบบไม่ได้ลุ้นอะไรเลย สารพัดความย่ำแย่ในเกมเมื่อคืนครับทำให้เฮดโค้ชอย่างโทมัสทูเคิลเนี่ยจะเรียกซ้อมต่อในวันพุธเลยนะฮะเป็นการลงโทษเขาบอกว่า มันจะไม่มีวันได้พักซ้อมพรุ่งนี้ก็ยังต้องมาทำงานกันอยู่ณตอนนี้เนี่ยยังคงให้พักซ้อมเพื่อแก้ไขปัญหาที่เป็นอยู่ไม่ได้สุดท้ายแล้วครับสิงห์บลูเชลซีเนี่ยมีอีกสามเกมให้เตะก่อนเบรกทีมชาตินะนั่นก็คือพบกับฟูแล่ม เรดบูลซันบวกแล้วก็ลิเวอร์พูลนะครับโอ้โหจะเป็นยังไงครับเนี่ย